ห้องเรียนอนุบาลกับครูวิน
สวัสดีครับเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลกับครูวินอีกแล้วนะครับวันนี้คุณครูวินมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังอีกแล้วครับผมวันนี้นะครับนิทานของเรามีชื่อเรื่องว่าเรายังรักกันทุกวันจ้ะเรื่องโดยรพีพันธ์พัฒนาเวชภาพโดยวชิราวัลย์ทัพเสือและกฤษณะกาญจนาภานั่นเองนะครับ อ่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไป ไปฟังพร้อมกันเลยครับ เรายังรักกันทุกวันจ้ะ คุณยายไปเล่นทรายกันอะอะช่วงนี้สนามเด็กเล่นปิดจ้ะ ชัยโยกระต่ายน้อยเพื่อนรัก อะอะยังเล่นด้วยกันไม่ได้จ้ะ พ่อหมีกลับมาแล้วจ้ะ อะอะอย่าเพิ่งกอดกันนะ โธ่ แง่แง่เล่นก็ไม่ได้กอดก็ไม่ได้ทำไมทำไมทำไมกอดด้วยไม่ได้ล่ะ อืม โอ้โอมานี่มาพ่อหมีมีหนังสือมาฝาก คุณยายอ่านนิทานให้ฟังนะจ๊ะ หมีเล็กรู้ไหมตอนนี้มีโรคระบาดชื่อโรคโควิด สิบเก้า เด็กๆต้องระวังมากๆ ถึงแม้จะกอดชื่นใจไม่ได้แต่ลูกหมียังเตรียมขนมชื่นใจให้พ่อหมีได้ แล้วยังเตรียมบอกรักพ่อหมีแบบไม่ต้องกอดกันได้ด้วยนะ เย้ พ่อหมีกลับมาแล้วจ้า เมื่อโรคโควิด สิบเก้า หายไปพ่อหมีไม่ต้องทำงานหนักไม่ต้องกลัวติดเชื้อโรคและได้กอดลูกหมีเล็กแน่นๆเหมือนเดิม เมื่อโรคโควิด สิบเก้า หายไปหมีเล็กจะได้เล่นกับกระต่ายน้อยเล่นด้วยกันทุกๆวันเหมือนเดิม เพราะเด็กเล็กๆอยากจะเข้าใจว่าทำไมตอนนี้เล่นด้วยกันกอดด้วยกันก็ไม่ได้นิทานเล่มนี้ขอเป็นสื่อกลางปลอบประโลมพูดคุยกับเจ้าตัวน้อยและชวนหนูน้อยส่งมอบกำลังใจให้บุคลากรสาธารณสุขที่มีลูกเล็กๆและให้กับผู้ปกครองทุกคนนะครับ เป็นไงกันบ้างครับนิทานสนุกไหมครับถ้าสนุกนะครับวันหลังคุณครูวินมีนิทานสนุกๆแบบนี้มาเล่าให้ฟังอีกวันนี้คุณครูวินลาไปแล้วครับสวัสดีครับ